สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เอาละค่ะหวานได้ดูไป 2 ตอนแล้วสำหรับละครประวัติศาสตร์ในตำนานนะคะ เรื่อง The Gate of Xuanwu ค่ะ ของเรตติ้งเป็นอันดับที่ 2 นะคะ ของ BTV อยู่ในขณะนี้นะคะ เดี๋ยวหวานมาเล่าให้ฟังว่าเจออะไรในนั้นมาบ้างนะคะ โอ้ยน่าดูอ่ะ อยากให้มีซับไทยนะคะ หรือว่าพากย์ไทยดีๆ ให้พวกเราได้ดูกันจังเลยนะคะ ในตอนนี้ยังไม่เข้าประเทศไทยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่ารวมดารานะคะ ซึ่งมีทักษะการแสดงละครอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะท่านดาราอาวุโสที่เล่นเป็นพระนางซูสีไทเฮานะคะ <laughs> แน่นอนว่านะคะสำหรับละครในระดับตำนานสไตล์แบบปักกิ่งแบบนี้นะคะ ก็ต้องเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องดูผ่านทีวีดาวเทียมเนาะ Beijing Satellite TV นะคะ โอ้มีการโฆษณานะคะ ก็เริ่มต้นเรื่องมานะคะ ก็จะเล่าว่าในช่วงสมัยนะคะเซียนเฟิงค่ะของปลายราชวงศ์ชิงเนี่ยก็จะมีศิลปินแกะสลักหยกนะคะ ชื่อว่าหลี่ อิ่นเหมียนนะคะ ก็เข้ามายังเมืองนะคะ คือเข้าไปในวังหลวงค่ะ จากผ่านทางประตูฉวนอู่นั่นแหละ โดยที่นำเอานะคะ สมบัติที่คุมมาด้วยผ้าค่ะ ถือมาใส่ถาดมาทั้งสองข้างเลยนะคะ เรียกว่าพิธีถวายสมบัติของชาติก็ได้นะคะจากนั้นค่ะระหว่างทางนั้นนะคะ ก็มีการประกาศต่อสาธารณชน แล้วก็เหล่าบรรดาของขุนนางนะคะ เจ้าหน้าที่พลเรือน แล้วก็เหล่าบรรดาทหารหาญหลายร้อยคนที่รออยู่เลยค่ะ ทางด้านของจักรพรรดินะคะ เสียนเฟิงค่ะกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้มังกรนะคะ รออยู่ สมบัติกำลังจะเดินมาหาเรื่อยๆ คือสมบัตินะคะ มีคนถือเข้ามาให้เนี่ยแหละค่ะ คือหลี่อินเหมียนนะคะตามตำนานเนี่ยหยกเนี่ยชื่อว่าหยกตามังกรค่ะ เป็นมีส่วนเกี่ยวข้องกับชะตากรรมนะคะของแผ่นดินจีน ใครก็ตามนะคะที่มีครอบครองไว้เนี่ยไอ้หยกตามังกรเนี่ยก็จะเป็นเจ้าแห่งใต้ล่านั่นก็คือใต้ล่าก็คือจีนทั้งหมดนี่แหละนะคะ ทีนี้ค่ะหลี่อินเหมียนนะคะ ก็เดินเข้ามาในราชสำนักจินหรวนค่ะ แล้วก็คุกเข่าลง ก้มศีรษะลงนะคะ จากนั้นก็มีเสียงระฆังดังกังวานเลยค่ะ หลี่อินเหมียนจากสำนักงานการแบบผลิตนะคะ ก็ทักทายจักรพรรดิด้วยความเคารพค่ะ เสียนเฟิงนั้นก็ขอให้เขานั้นโอเค ลุกขึ้นได้แล้วก็มีชีวิตอย่างมีความสุขนะ นี่เขาก็แบบขอบคุณนะคะ ทางด้านของตัวละครหลี่อินเหมียนขอบคุณยืนขึ้น แต่ว่าก็ยังคงก้มศีรษะอยู่แล้วพูดว่าเนี่ยคือข้าพเจ้านั้นมีเรื่องจะแจ้งให้กับท่านจักรพรรดิทราบว่ามีการแกะสลักเนี่ยทับทิมหยกเป็นหยกตามังกรเรียบร้อยแล้วนะคะณจุดนี้ก็เปิดผ้าคลุมนะคะ มอบสมบัติค่ะจักรพรรดิเฉียนเฟิงนะคะ แบบเป็นผู้ที่ยกผ้าที่คลุมนั้นออกค่ะหยกตามังกรนะคะ ก็เปล่งแสงสว่าง โอ้โหตายแล้ว แล้วก็ทำให้แบบมันมีลักษณะการแกะสลักซึ่งเหมือนเทือกเขานะเพื่อนๆ เหมือนเขาเรียกว่าลู่ซานนะคะ นี้ก็ณจุดนี้ค่ะก็ทำให้ คือทุกสิ่งอย่างนะคะ งานแกะสลักมีความละเอียดอ่อน มีความแบบมีกลิ่นอายของ ของหยกที่มีความเย็นที่ไม่ได้เย็นจัดนะคะมีความเย็นแบบอุ่นๆแบบเป็นธรรมชาตินะคะหยกชิ้นนี้หามาได้ยากมากๆเลยค่ะต้องผ่านแบบเลือดเนื้อมาแล้วหลายๆคนเลยนะคะทีนี้ค่ะตำนานเกี่ยวกับทับทิมหยกนั้นนะคะก็ณปัจจุบันคือในยุคที่ผ่านมาอันนี้คือเขาถวายในช่วงของปลายราชวงศ์ชิงใช่ไหมคะคือประมาณว่าถ้าใครมีครองไว้ก็จะได้เป็นเจ้าของใต้ล่าแต่แล้วราชวงศ์ชิงก็ล่มมาค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการประชดประชันขึ้นมานะคะเพราะว่าพอทางด้านของราชสำนักเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีหยกไอ้ตามังกรอยู่ก็ไม่สามารถที่จะรวมประเทศคือเอาไว้ได้คือไม่สามารถจะทำให้ราชวงศ์ชิงนั้นคงอยู่ได้ค่ะก็ความวุ่นวายนะคะสับสนเกิดมาในราชวงศ์ชิงนี้สุดๆเลยนะคะ แล้วหลังจากตั้งแต่ช่วงแบบปลายของราชวงศ์ชิงนะคะ มาตลอดจนกระทั่งล่มไปแล้วแล้วก็มาตลอดจนกระทั่งถึงยุคที่รุ่งเรืองอีกครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาการเดินทางถึงประมาณเกือบ100 ปีเลยค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าที่ประชดประชันในเรื่องมาเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับไอ้หยกชิ้นเนี้ยหยกตามังกรซึ่งมีความเชื่อในตำนานนะคะเรามาดูนะคะว่าในวันแรกที่ออกอากาศนั้นนะคะมีเรตติ้งนะคะติดเป็นอันดับที่2เลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะละครจีนเรื่องนี้นะได้เริ่มผลิตนะคะตั้งแต่ในปี 2017 แล้วนะคะทีนี้พอเริ่มต้นการทั้งเตรียมการแล้วก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยพอมาได้ on air ในปี 2024 นะคะก็ผ่านไป 7 ปีนะคะแต่ว่าในส่วนที่แบบผลิตเสร็จแล้วแล้วส่งเข้าไปในกองเซ็นเซอร์นะคะก็มีการดองไว้ 4 ปีนั่นเองค่ะก็ถือได้ว่ารวมๆแล้วก็คือ 7 ปีนะคะกว่าที่เรื่องนี้นั้นจะได้ on air นะคะก็ถือได้ว่าเรตติ้งนั้นยังสวยอ่ะยังสวยเพราะว่าเลข2นะคะซึ่งเป็นอันดับ2ของสถานีโทรทัศน์ในประเทศเนี่ยก็ถือได้ว่าสูงทีเดียวค่ะดารานักแสดงนะคะคุณจางเฟิงอี้ค่ะคุณซีซินนะคะคุณซีซินเกาหวานะคะโอ้ยรับบทเป็นท่านสุสีไทเฮานะคะ ในบทเปิดเรื่องนะคะก็จะมี2ตอนซึ่งก็บอกไปแล้วว่าหวานก็ได้ดูมานะคะเขาก็จะมีการเริ่มต้นบรรยายถึงปัญหาของตระกูลของผู้ที่แกะสลักหยกนะคะแล้วก็การที่ปกป้องสมบัติชิ้นนี้ของเขามารุ่นสู่รุ่นนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือเป็นการเปิดละครด้วยตำนานนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นละครระดับตำนานแล้วกันค่ะทีนี้พอมีตำนานมาความเชื่อมาอย่างนี้แล้วนะคะแล้วมันเป็นจริงไหมหลังจากที่ถวายให้กับฮ่องเต้ไปแล้วค่ะเปิดฉากของเรื่องมาก็ท้าทายเลยนะคะนี้เรื่องราวความเป็นมาของละครทั้งหมดนะคะก็มีระยะเวลานะคะนับร้อยปีทั้งหมดคือครอบคลุม120 ปีค่ะก็เริ่มตั้งแต่ Reform Movement นะคะในปีแบบ 1898 แล้วก็ผ่านช่วงปีแห่งการปฏิวัติก็คืออะไรนะมีปฏิวัติผ่านมาก่อนเนาะ1818 ใช่ไหมคะรวมถึงสงครามต่อต้านญี่ปุ่นแล้วก็สงครามปลดปล่อยนะคะก็เดอะเฉียนอูเหมินนั่นเองค่ะก็พร้อมด้วยมี 3รุ่นนะคะ3 generation ของตระกูลหลี่ค่ะหลายชั่วอายุคนเลยก็มีประสบการณ์นะคะกับเรื่องที่มีการเปลี่ยนถ่ายแผ่นดินแล้วก็ระบอบการปกครองมาเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ดูละครแล้วก็นับนะคะศตวรรษแล้วเนี่ยก็ ถ้าดูจากภาพแสงสีต่างๆนะคะก็เขาบอกว่าคนจีนบางท่านอาจจะรู้สึกหวาดกลัวเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> แต่ว่านะคะจุดประสงค์ของการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเขาไม่ได้ต้องการจะสร้างมาเพื่อให้คนกลัวนะคะเขาต้องการจะสร้างมาเพื่อให้คนนั้นนะคะได้เห็นถึงความสำคัญค่ะของสมบัติของชาติทุกชิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรความ งานแกะสลักรวมทั้งภาพงานศิลป์อะไรต่างๆมรดกสมบัติประจำชาติรวมทั้งสมบัติ ของตระกูลนะคะอย่างตระกูลอันเก่าแก่ของจีนโบราณอะไรเงี้ยต่อมานะคะพวกข้าวของที่มีอยู่ในตระกูลเหล่านั้นนะคะก็จะถูกนำมาจัดแสดงต่อหน้าของพวกเราอย่างเต็มที่เลยนะคะใครเป็นตระกูลใหญ่ๆโตๆชอบสะสมอะไรใครเป็นตระกูลปรมาจารย์ทางด้านอะไรนะคะอย่างตระกูลหลี่เนี่ยก็เป็นปรมาจารย์ทางด้านของการแกะสลักหยกนั่นเองค่ะโดยที่เรื่องนี้ก็เน้นจริงๆนะคะเน้นในเรื่องของงานฝีมือในเรื่องของการแกะสลักหยกค่ะจังหวะพล็อตนะคะตอนเปิดเรื่องนี่ก็มีความแน่นมากๆค่ะแล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งแล้วก็ความขัดแย้งนะคะคือความขัดแย้งในราชสำนักนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นคือถ้าที่ไหนมีความขัดแย้งเยอะมากๆมันก็ต้องแตกโพละอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเปิดเรื่องมาก็รู้เลยค่ะว่าราชวงศ์ชิงนั้นอยู่ได้อีกไม่นานนะคะอันนั้นเป็นเรื่องราวของราชวงศ์ค่ะส่วนในปัญหาในตระกูลหลี่เองนะคะก็มีปัญหาใหญ่อย่างน้อยเนี่ย3ปัญหาที่เห็นได้จาก2ตอนนะคะและสิ่งแรกที่น่าลำบากใจนั่นก็คือโอ้โหค่ะต้องเอาไอ้สมบัติชิ้นนี้นะคะออกไปจากตระกูลนั่นเองคือการนำเสนอสมบัตินะคะก็มีความน่าตกใจในทุกย่างก้าวเพราะมันก็จะมีคนก็อยากได้แล้วก็ คนที่ได้ไปแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าเอาไปก็คือต้องถ้าไม่ใหญ่พอถ้าดวงไม่ถึงพอนะคะก็จะต้องตุยไปประมาณนี้ค่ะเขาคงต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่าแม้กระทั่งปัญหาภายในบ้านอย่างตระกูลหลี่เองนะคะก็กลายเป็นการเปิดศึกนะคะชิงอำนาจกันในบ้านนะคะนอกจากนั้นแล้วอันนี้คือในระดับครอบครัวส่วนในระดับประเทศนะคะราชวงศ์ชิงก็มีความขัดแย้งกันมากๆเลยนะคะซึ่งรุ่นแรกเลยนะคะหลี่อินเหมียนเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่แกะสลักหยกอันนี้ได้สำเร็จแล้วก็เอาเข้าไปในพระราชวังเพื่อไปถวายเป็นสมบัติของชาติให้กับฮ่องเต้นะคะทีนี้การแกะสลักไอ้ทับทิมหยกเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของประเทศจีนค่ะถือว่าโอเคทำได้แล้วสวยงามมากเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะแต่ว่าหากจัดการเก็บแล้วก็จัดการได้ไม่ดีกับไอ้หินไอ้ทับทิมตามังกรเนี่ยนะคะหยกตามังกรเนี่ยก็จะก่อให้เกิดหายนะได้ค่ะ แล้วก็ความรู้นะคะที่ฟังแล้วก็อึ้งๆนะคะจากเรื่องนี้ก็ดีนะมันเหมือนกับตำนานนะคะเขาก็บอกว่าไอ้การที่จะมาแกะสลักหยกนะคะที่มีคุณค่าขนาดนี้แล้วก็ความหมายดีขนาดเนี้ยไม่ใช่ว่าผู้ที่แกะสลักเป็นอยู่ๆนึกจะแกะก็แกะขึ้นมาไม่ได้นะคะจะต้องมีคนที่มาเหมือนกับมาขอให้เขาแกะค่ะจะเป็นใครก็ได้แต่ต้องมีคนขอก่อนปมเรื่องมาเลยค่ะใครเป็นผู้ที่สั่งให้หลี่อินเหมียนเป็นผู้แกะสลักหยกอันนี้นะคะแล้วใครจะคือเจ้าแห่งใต้ล่าในเมืองต้องห้ามในเวลานี้นะคะ <laughs> จะถวายใครนะคะก็จะเป็นจักรพรรดิเสียนเฟิงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรหรือว่าจะเป็นนะคะซูสีไทเฮาที่กำลังแบบชักใยอยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้นะคะจากการซักถามพูดจากันไปในราชสำนักไปจนถึงการนินทานะคะคือจากตั้งแต่ในครอบครัว ของชาววังอะค่ะราชสำนักเองด้วยแล้วก็ในตระกูลของสาธารณชนด้วยนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็การขัดแย้งทางอำนาจกันนะคะของ ในวังหลวงก็เกิดขึ้นมากๆด้วยค่ะเพราะฉะนั้นไอ้การถวายสมบัติเนี่ยอาจจะหมายถึงการสูญเสียชีวิตก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเลือกคนผิดนะคะก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนค่ะโชคดีนะคะที่หลี่อินเหมียนนั้นเขาเป็นผู้ที่ตื่นตัวค่ะเขาบอกว่ามือของเขานั้นนะคะมันก็ไร้ประโยชน์แล้วก็สายตาของเขามันก็พร่ามัวแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็เลย <laughs> บอกว่าตัวเองแก่ก็ใกล้จะตายเต็มทีแล้วก็ไม่ต้องมาทำอะไรเขาหรอกนะคะเพราะฉะนั้นอันจุดนี้ค่ะมันก็เป็นจุดที่ช่วยให้เขาผ่านพ้นวิกฤตนั้นได้ทันทีเลยนะคะแม้ว่านะคะหลี่อินเหมียนนั้นจะพูดมาแบบนี้ว่าเขานั้นใกล้เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วก็ตามแต่ว่านี่คือเรื่องราวนะคะ ของซีรีส์ของละครเรื่องนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเองค่ะนี่ปัญหาที่2ที่เกิดขึ้นทันทีนะคะก็คือเหตุการณ์ขโมยสมบัติของชาติโดยพระเอกเนี่ยแหละค่ะพระเอกเป็นผู้ที่ขโมยไปนะคะทางด้านของพระนางซูสีไทเฮาเนี่ยชอบมากๆค่ะชอบหยกชอบทับทิมชอบมรกตชอบทุกอย่างชอบประมาณเนี้ยแต่ชอบมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะไอ้หยกตามังกรเนี่ยดังนั้นค่ะนางก็เลยไปสั่งให้หลี่เทียนซุนซึ่งเป็นลูกชายของหลี่อินเหมียนนั้นนะคะสืบทอดมรดกของบิดาของเขาคือสืบทอดไอ้เนี่ยสืบทอดการแกะสลักมานะคะแล้วก็บอกว่า เจ้าแกะมานะแกะให้เหมือนทุกอย่างเลยกับที่พ่อเจ้าแกะ บอกอย่างนี้เลยนะคะสำหรับท่านซูสีไทเฮาค่ะเพราะว่าอะไรก็พวกเราคงเดากันได้ <laughs> ท่านก็อยากจะเป็นใหญ่ที่สุดในใต้ล่านะคะแต่ทีนี้หัวหน้าขันทีในพระราชวังนั้นก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าอุ๊ยตายแล้วอันนี้มันเป็นสมบัติของชาตินะเพราะฉะนั้นแล้วเขานะคะก็เลย มันเป็นตำนานใช่ไหมเพราะฉะนั้นขโมยดีกว่าไปขโมยต้นแบบไปนะคะสำหรับหัวหน้าขันทีค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะเล่นไปได้2ตอนตระกูลหลี่นั้นกำลังประสบปัญหาใหญ่เลยค่ะ <laughs> ก็คือนะคะมีหยกแต่มันแกะไม่ได้เพราะว่าไอ้ต้นแบบมันหายไปนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะหัวหน้าขันทีนั้นก็ได้รับคำสั่งนะคะว่าจะต้องฆ่า ทายาทของตระกูลหลี่ให้ได้คือคนที่รู้นะคะรู้แล้วก็สามารถที่จะแกะสลักหยกได้เนี่ยก็จะต้องฆ่าให้ตายค่ะเพราะฉะนั้นอย่างเป้าหมายนะคะอย่างหลี่เทียนซุนนี่ก็โดนเป็นเป้าหมายเช่นเดียวกันนะคะซึ่งต้องไปซ่อนตัวอยู่ในห้องส้วมกันเลยทีเดียวค่ะจากนั้นนะคะก็ขอให้คนรอบตัวของเขานั้นรีบแบบกระจายกระจายกระจัดกระจายหนีไปนะคะการเสริมกำลังณจุดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าผู้ที่รับบทนะคะหลี่เทียนซุนนั้นก็แสดงได้อย่างดีมากๆเลยนะคะการรักกลัวกลัวตายนะคะแม้กระทั่งในส้วมที่กลิ่นไม่ค่อยจะบันเทิงเท่าไหร่นะคะกลิ่นไม่ค่อยจะดีก็ไปหลบอยู่ได้เป็นเวลานานนะคะแต่ตัวละครตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะไม่ต้องตกใจแหมจะให้ทายาทตระกูลหลี่ตายไปเร็วในขนาดตอนที่1กับตอนที่2มันก็คงไม่ไหวนะคะไม่อย่างนั้นก็ละครเล่นไปไม่ถึง120ปีแน่ๆเพราะว่าตระกูลหลี่ขาดจุนไปแล้วนะคะเอาละค่ะมาที่ปัญหาที่3ของตระกูลหลี่นะคะก็คือทางด้านของหลี่อินเหมียนนะคะได้จัดการให้ลูกชายของเขานั้นนะคะแต่งงานกับสาวสวยนะคะอย่างอูชิวเจิ้นค่ะแล้วก็สัญญากับแม่ตระกูลอูเอาไว้นะคะว่าพวกเขานั้นน่ะเดี๋ยวจะรีบจัดงานเลยให้แต่งลูกสะใภ้คนนี้เข้าบ้านในอีก3เดือนค่ะแต่ว่าตัวของลูกชายนะคะตัวลูกชายของหลี่อินเหมียนนะคะด้านนะคะไปเจอคือเดินเดินเดินอยู่บนท้องถนนนั่นแหละแล้วก็ได้ช่วยเหลือแม่นางหวงเหอเซียงค่ะโอ้โหตายละ ก็ไปรู้สึกว่าชอบแม่นางหวงนะคะแต่ทีนี้ทางพ่อแม่ก็ไปจัดการหญิงสาวคือติดต่อหญิงสาวของตระกูลอื่นไว้ให้แล้วนะคะณจุดนี้ก็เลยทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นมาอีกนะคะส่วนพอต่อมานะคะฉากต่อมาพอหลี่เทียนซุนค่ะผู้เป็นทายาทตระกูลหลี่นะคะเข้ามาในวังเพื่อจะมาเริ่มแกะสลักหยกนะคะก็รู้สึกตกใจมากเมื่อได้ยินว่าท่านพ่อของเขานั้นป่วยหนักค่ะเขาก็เลยรีบออกจากวังกลับบ้านนะคะแล้วก็รีบไปเรียกท่านพ่อนะคะทีนี้พอกลับไปถึงบ้านแล้วนึกว่าพ่อจะป่วยหนักไม่จริงพ่อเปิดม่านออกมาค่ะ <laughs> หลี่อินเมียนเดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มบนหน้าของเขาประมาณว่าลูกพ่อนะไปติดต่อเรื่องแบบเจ้าสาวไว้ให้อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้มันทำให้ลูกชายค่ะหลี่เทียนซุนนั้นก็แบบมีความโกรธเนาะตะโกนด้วยความโกรธออกมานี่มันเรื่องสาระอะไรนี่นะคะ ก็ณจุดนี้นะคะก็เป็นความไม่เข้าใจกันของพ่อลูกนะคะเป็นปัญหาในครอบครัวนั่นเองค่ะชีวิตนะคะของหลี่เทียนซุนนี้ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของพ่อนี่ก็ยังไม่ยอมนะคะพ่อจะให้แต่งงานกับลูกสาวตระกูลอู่ค่ะไปสัญญาเขาไว้แล้วแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธเสียงแข็งแบบไม่ยอมแพ้เลยนะคะประมาณว่าจะให้เอาชื่อเขาออกจากตระกูลก็ได้นะแต่เขาอยากจะแต่งกับแม่นางหวงนะคะเอาสู้กันต่อไปค่ะแต่ก็แน่นอนว่านะคะแม่นางหวงค่ะน่าจะชนะเพราะว่าแม่นางหวงก็ ชอบมายืนเคียงข้างกับทางด้านของหลี่เทียนซุนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนมาใช้ชีวิตแล้วก็ใช้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับสามีภรรยากันนะคะเพราะฉะนั้นการบังคับการแต่งงานก็ของพ่อก็ล้มเหลวนั่นเองค่ะแต่ณจุดนี้นะคะเรื่องหนึบๆมันก็ยังไม่หยุดนะตรงนั้นมันมีเพลย์บอยนะคะ <laughs> มันมีคุณชายนะคะเจ้าสำราญคนหนึ่งชื่อว่าหวังถงเหรินค่ะแหมมาเจอหวงเหอเซียงแล้วมันมาชอบนะคะว่าหวงเหอเซียงนี้สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมหวานเพิ่งบอกไปว่าหวงเหอเซียนนั้นรักหลี่เทียนซุนและหลี่เทียนซุนก็รักหวงเหอเซียนใช่ไหมแต่นี่มันมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าหวังทงเหรินค่ะก็มาชอบหวงเหอเซียนแล้วก็คิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมานะคะแล้วก็ร่วมมือกับไอ้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นค่ะจับนางมาเลยนะคะจับเข้ามาเข้าคุกไม่ได้จับมาข่มขืน <laughs> สมัยก่อนเนาะจับเข้าคุกก่อนนะคะจากนั้นก็แสดงละครเหมือนว่าตัวหวังถงเหรินนั้นเป็นผู้ที่มาช่วยเป็นฮีโร่มาช่วยหญิงงามนะคะออกไปจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ค่ะทีนี้ค่ะทางด้านของหลี่เทียนซุนนั้นเอาละรู้สึกว่าทางหวงเหอเซียนนั้นจะมีใจเอ็นเอียงไปทางคุณชายหวังถงเหรินนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายของทั้งคู่ค่ะก็ทะเลาะวิวาทกันนะคะณจุดนี้ หนึบๆค่ะตระกูลหลี่นะคะเริ่มต้นด้วยแบบนี้เลยค่ะในระดับครอบครัวยังยุ่งขนาดนี้นะคะมาดูในระดับประเทศค่ะผู้เขียนบทนั้นไม่ได้ลืมนะคะก็ยังใส่พล็อตเรื่องลงไปค่ะก็คือความล้มเหลวนะคะของนโยบายแล้วก็การปกครองค่ะก็เลยทำให้เกิดขบวนการปฏิรูปขึ้นมานะคะก็มีเรื่องราวของสุภาพบุรุษในเรือนจำทั้ง6คนผู้มีชื่อเสียงนะคะซึ่ง มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์นะคะก็ถูกบันทึกไว้ว่าในปีพุทธศักราช 2441 ก็ถูกประหารชีวิตนะคะกำลังจะต้องนำตัวผ่านทางประตูเฉียนอู่เช่นเดียวกันค่ะณจุดนี้นะคะก็คือความแข็งแกร่งของราชวงศ์ชิงเนี่ยก็สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าคนที่เขาประหารไปนะคะคือคนที่โดนประหารนั้นเป็นคนที่มีความสามารถของราชวงศ์ชิงทั้งนั้นเลยแต่ว่าโดนประหารค่ะกุนไปนะคะเรียกว่า6สุภาพบุรุษค่ะเดี้ยงไปตุยไปนะคะพอยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะสมบัตินั้นนะคะที่โดนถวายเข้าไปในวังเนี่ยมันก็ต้องมีพวกปีศาจแล้วก็เขาเรียกอะไรเขาเปรียบเทียบว่าคนที่โลภนะคะแล้วก็คนที่เชื่อในตำนานเนี่ยก็อยากจะได้ไปเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยเปลี่ยนยุคสมัยการปกครองที่จะเปลี่ยนใหม่เอ๊ะมันจะเป็นไปทางด้านไหนนะคะก็มีคนจับจองไอ้สมบัตินั้นเยอะค่ะก็เป็นปัญหาของตระกูลหลี่อีกนะคะเพราะว่าเจ้าของเก่าคือตระกูลหลี่นั่นเองเพราะฉะนั้นตระกูลหลี่ก็จะพยายามที่จะปกป้องมันเอาไว้ค่ะเรียกว่ารุ่นสู่รุ่นนะคะก็นี่ก็เป็นการเปิดฉากนะคะ2ตอนก็มีความเข้มข้นมากส่วนเรื่องราววิกฤตการณ์ของตระกูลหลี่นะคะเขียนพล็อตละครออกมาได้โอ้โหบีบคั้นหัวใจทีละละลอกละลอกเลยนะคะชีวิตแต่ละคนไม่ได้มีความเรียบง่ายเลยนะคะแต่ต้องชื่นชมว่าเดินเรื่องได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะเพราะว่ามีไคลแม็กซ์ถึง3จุดเลยนะคะใน2ตอนก็คือตอนที่1และก็ตอนที่2นะคะมาดูที่ ความโดดเด่นถัดไปนะคะหวานว่าตัวประกอบในเรื่องนะคะขโมยความโดดเด่นมากกว่าตัวของพระเอกอีกนะคะเพราะว่าได้นักแสดงแบบเรียกได้ว่ารุ่นเก่าอะค่ะน่าทึ่งมากๆอย่างเช่นคุณจางเฟิงอี้นะคะอาวุโสมากๆแล้วก็คุณซือฉินเกาหวานะคะท่านมาแสดงเป็นพระนางซูสีไทเฮาค่ะโอ้โหโคตรๆเลยนะคะ <laughs> น่าทึ่งค่ะน่าทึ่งใช้คำนี้เลยนะคะว่าน่าทึ่งมากๆค่ะนอกจากโครงเรื่องขนาดกระทัดรัดนะคะแล้วในเรื่องของการที่โฟกัสไปที่การปกป้องสมบัติของชาติณจุดนี้นะคะไอ้เกตเนี่ยค่ะไอ้ประตูฉวนอู่เนี่ยนะคะเป็นประตูที่มีเรื่องราวสำคัญเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคนสำคัญนะคะผ่านเข้าออกนั่นเองแล้วก็ระบอบการปกครองก็เปลี่ยนขึ้นก็ต้องผ่านนะคะผ่านไอ้ตัวประตูนี้เพราะว่ามันไม่มีเรื่องราวของศักดินาอยู่ข้างหลังประตูอีกแล้วไงคะถือได้ว่ามันเป็นความลึกล้ำเนาะของการตั้งชื่อละครเช่นเดียวกันนะคะนักแสดงสมทบนั้นมีความ โดดเด่นมากๆจริงๆแล้วก็ตัวเอกเขาก็โดดเด่นนะคะแต่ว่าในตอนที่1กับตอนที่2เนี่ยนักแสดงสมทบเนี่ยมาแบบโดดเด่นสุดๆเลยค่ะมานะคะถึงผู้กำกับของเรื่องนะคะคุณหวังเสี่ยวคังค่ะสำหรับท่านนั้นก็ทำเตรียมงานมานานมากเนาะอย่างที่ข่าวก็ออกมาว่าเตรียมงานนะคะตั้งแต่ปี 2017 เนาะกว่าจะถ่ายทำเสร็จจากนั้นก็ส่งไปเช็คนะคะเช็คเนี่ยใช้เวลา4 ปี <laughs> เช็คเรื่องราวกว่าที่พวกเราจะได้ดูกันในปี 2024 นะคะเรามารู้จักคุณจางเฟิงอี้กันหน่อยนะคะนักแสดงท่านนี้คุ้นหน้าคุ้นตาชาวไทยเป็นอย่างดีค่ะเป็นนักแสดงอาวุโสแล้วนะคะมีความแข็งแกร่งมากเลยนะคะเล่นมาหลายๆเรื่องแล้วมีประสบการณ์เพียบค่ะในเรื่องนี้รับบทเป็นพ่อของพระเอกนะคะซึ่งเป็นศิลปินแกะเนี่ยสลักหยกรุ่นแรกของตระกูลหลี่ที่สลักไอ้นี่สำเร็จนะคะไอ้หยกตามังกรเนี่ยแหละค่ะฉากที่ต้องเดินเข้าไปในพระราชวังเพื่อไปถวายไอ้สมบัติของชาติเนี่ยนะคะก็เข้าไปแล้วก็มีคนไม่เชื่อด้วยนะอย่างเช่นพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ ในนั้นน่ะก็มีบางคนก็ไม่เชื่อเกี่ยวกับตำนานนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีการถกเถียงกันต่อหน้าพระที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ ดูจากความ การแสดงนะคะของท่านซูสีไทเฮาเนาะคุณทุนซือซินเกาหวานะคะก็แสดงได้โคตรจะดีเลยค่ะคือสะท้อนให้เห็นถึงพระนางซูสีไทเฮาเนี่ยคือท่านมีความโลภเนาะอยากได้แต่ว่าสีหน้าท่านจะ <laughs> สีหน้าท่านโคตรนิ่งเลยอ่ะสีหน้าท่านโคตรนิ่งแบบเล่นได้โคตรจะดีเลยนะคะแล้วก็คือมี inner ทั้งที่ไม่ค่อยได้ขยับหน้าตาไม่ได้ขยับแบบแสดงอารมณ์ทางด้านสีหน้าเท่าไหร่นะคะแต่ว่ารู้ได้เลยว่าสายตาแบบนี้ของซูสีไทเฮานั้นท่านกำลังคิดอะไรอยู่นะคะแต่ว่าเป็นนักแสดงอาวุโสแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าคำวอดอยู่ในวงการบันเทิงนะคะเกินกว่า40 ปีค่ะ ท่านเล่นเป็นพระนางซูสีไทเฮาที่มีความดูยังไงดี ดูมีความ น่าเกรงขาม แล้วก็บางมุมมีความน่ารัก แต่จริงแล้วเนี่ยอันตรายทุกย่างก้าวเลยนะคะ ถ้าได้อยู่ใกล้ผู้หญิงคนนี้นะคะ มันมีออร่าบางอย่างออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะดาราท่านที่ 3 ที่ต้องชื่นชมคือคุณเจ้าอี้นะคะ คุณเจ้าอี้นั้นนะคะ ก็เล่นมาหลาย ๆ เรื่องแล้วในละครจีนคลาสสิกแบบนี้นะคะ คราวนี้เขารับบทเป็นหวังถงเหรินค่ะ มารับบทเป็นเพย์บอยนะคะ ในเรื่องนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ร้ายที่สุดๆในเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่ามักจะมากดขี่มักจะแบบอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับตระกูลหลี่ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ เริ่มมา 2 ตอนแรกนะคะก็ตั้งเป้าเล็งไปที่พระเอกแล้วค่ะ คือไปชิงผู้หญิงที่พระเอกรักมานั่นเองนะคะ <laughs> ณจุดนี้โอ้โห ผู้หญิงมีมากมายนะคะ ในเบจิงในปักกิ่งเนี่ยไม่ไปค่ะ ไม่ชอบค่ะ มาชอบ เรียกว่าเมียชาวบ้านมาชอบผู้หญิงของคนอื่นนะคะ แต่ว่าเล่นได้ดีมากค่ะ โคตรจะร้ายเลยคือดูแล้วพระเอกเป็นไก่อ่อนเลยนะคะ พอมายืนเคียงข้างกับคุณเจ้าอี้เนี่ยก็คือบทของหวังถงเหรินที่โดยคุณเจ้าอี้เนี่ยสามารถจะแบบทรมานพระเอกได้เลยนะ <laughs> หวานว่าบทนี้มีไอ้นี่มากๆค่ะ มีมิติมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูนะคะตัวละคร คุณหวังซือเจี้ยนนะคะ คุณหวังซือเจี้ยนนั้นรับบทเป็นนักแสดงประกอบมาในหลาย ๆ เรื่องส่วนใหญ่แล้ว จะเล่นในแนว comedy แล้วก็การเมืองนะคะ แต่ว่าคราวนี้นี่เขามาเล่นเป็นขุนนางค่ะอยู่ในวังเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะในวังหลวงตำแหน่งเขาใช้ตำแหน่งขุนวังอ่ะเพื่อนๆที่คอยไปตามเก็บพระเอกมาคำว่าเก็บไม่ได้จะไปฆ่าพระเอกนะคะ คือพระเอกอ่ะเวลาที่ โดนคนมุ่งร้ายอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวละครของคุณหวังซือเจียนนะคะ ไปตามเก็บกลับมาค่ะ อย่างเช่น โดนผลักไปนะคะ ตกน้ำอะไรเงี้ยแล้วว่าได้รับข่าวว่าจะโดนสังหารนะคะ ก็เป็นผู้ไปกู้สถานการณ์ให้พระเอกนั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้โอ้โหเล่นได้อย่างเป็นขุนวังที่มีศักดิ์ศรีมากๆนะคะ รู้เมื่อไหร่ว่าจะต้องก้าวไปข้างหน้า รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องถอยหลังนะคะ ก็เผชิญหน้ากับทางหัวหน้าขันทีตัวโกงได้อย่างดีค่ะ <laughs> เรียกได้ว่านะคะ บทนี้ก็มีมิติมากๆเลยนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของสอนตอนแรกที่หวานคิดว่ามันเป็นไฮไลท์มากๆเลยก็เลือกมาเล่าให้กับหลายๆท่านที่สนใจนะคะ ได้ติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็ขอให้ในประเทศไทยมีศัพท์ไทยแล้วก็พากย์ไทยตามมา ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นแนวที่หาดูได้ยากนะ มันเป็นแนวแบบยุคปักกิ่งเก่าๆมาเลยนะคะ จนกระทั่งมาถึงยุคปักกิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ ก็มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ผู้ที่เขียนบทนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่คร่ำหวอดแล้วก็อยู่ในแวดวงของประวัติศาสตร์ของปักกิ่งนะคะ ราชวงศ์ชิงมาเรื่อยๆ จนถึงยุครีฟอร์มนะคะ มาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่ามีกลิ่นอายของปักกิ่งโบราณผสมผสานกับปักกิ่งนะคะ ในปัจจุบันนี้ค่ะประวัติแล้วก็ความยิ่งใหญ่นะคะของประตูฉวนอู่นะคะฉวนอู่นี่ก็คือมันเป็นประตูที่จะต้องผ่านไปที่ลานประหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์จีนนะคะ ก็ต้องผ่านประตูนี้เช่นเดียวกันก่อนที่วิญญาณจะหลุดออกจากร่างนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังเป็นประตูที่มีการเขาเรียกอะไรมีการตั้งปืนใหญ่เอาไว้ยิงสดุดี แล้วก็ยิงในงานพิธีนะคะ ก็ถือได้ว่าเสียงจะดังนะคะดังแบบตลอดดังบ่อยๆนะคะสำหรับที่จุดนี้ก็ถ้า ประตูนี้นะคะเสียงดังจากปืนขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ปักกิ่งนี้ถึงกับสั่นเลยทีเดียวนะ เสริมให้อีกนิดนึงนะคะ เวลาที่เขายิงปืนใหญ่ก็คือจะยิงประมาณเที่ยงค่ะเที่ยงวันนะคะ ส่วนการที่เขาใช้หยกนะคะหยกมาเป็นตัวดำเนินเรื่องนะคะ เป็นตัวแบบว่าต้นเรื่องเลยเนี่ยก็เพราะว่าชาวจีนนั้นเขาชื่นชอบหยกกันนะคะหยกเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณค่ะ ในยามสงบนั่นเองค่ะ พวกเราชาวจีนก็ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนสงครามนะคะ ให้เป็นเรื่องราวของหยกก็คือให้เปลี่ยนเป็นเรื่องราวของความสงบ แล้วก็เรื่องราวของการค้าขาย เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนใหญ่ในละครจีนเราจะพบหยกกับผ้าไหมใช่ไหมคะเขาว่ากันว่ามันเปรียบเสมือนความชุ่มชื้นแล้วก็ความอบอุ่นนะคะของเหล่าบรรดาประชากรจีนนั่นเองค่ะ และเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตระดับชาตินะคะ พวกเขาก็จะพูดถึงวิธีการบูรณาค่ะบูรณภาพแล้วก็บูรณาการนะคะ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่านะคะสมบัติของเขาจะแตกเป็นชิ้นๆเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังที่จะดีกว่าให้กลายเป็นซากปรักหักพังค่ะ พวกเขานั้นจะซ่อมได้ แล้วก็จะเอามาสร้างใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้หยกหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะคะ คุ้มไหมกับการที่จะต้องตระกูลหลี่นะคะ ในหลายๆ ยุคสมัยจะต้องมาสละชีวิต เพื่อที่จะคุ้มครองไอ้หยกชิ้นนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะมีเรื่องราวของความเชื่อศรัทธาแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าสนใจเดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ มีความสุขกันมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ